มาตรการป้องกันโรคโควิด -19 โรงเรียนบ้านกล้อทอ 1. จากการเรียนการสอนแบบ On Hand และ On Demand 2. จากตารางรับส่งใบงานตามสถานที่ที่กำหนดไว้ 3. ใบงานทุกรายวิชาไม่มีการทำกิจกรรมกลุ่มเป็นงานเดี่ยวทุกรายวิชา ข้อยำเป็นงานเดี่ยวทุกรายวิชา 4. คณะครูปฏิบัติงานภายใต้มาตรการป้องกันโควิดอย่างสูงสุด 5. คณะครูงดเว้นการเดินทางออกนอกพื้นที่ต่างอำเภอ และพื้นที่เสี่ยง 6. การประชุมวางแผนงานต่างๆจะประชุมผ่านระบบออนไลน์เท่านั้น 7. ไม่อนุญาตให้นักเรียนหอพักกลับบ้าน 8. งดใช้สนามกีฬา อาคารภายในโรงเรียน 9. ห้ามบุคคลภายนอกเข้าออกโรงเรียนก่อนได้รับอนุญาต ข้อควรระวังไม่ควรนำนักเรียนไปยังพื้นที่เสี่ยง หรืออยู่ร่วมกับบุคคลที่มาจากพื้นที่เสี่ยง มาตรการป้องกันโควิด -19 DMHTT มีดังต่อไปนี้ D Distancing เว้นระยะห่าง ถึงจะรักกันมากแค่ไหน ช่วงนี้ห่างกันสักพัก M Mask Wearing ใส่หน้ากากผ้า หรือหน้ากากอนามัย H Hand Washing มันล้างมือบ่อยๆ ด้วยสบู่ หรือแอลกอฮอล์เจล T Testing ตรวจวัดอุณหภูมิ อุณหภูมิต้องไม่เกิน 37.5 องศาเซลเซียส T ไทยชนะ ใช้แอปพลิเคชันไทยชนะ หรือลงทะเบียนในสมุดลงทะเบียน มาร่วมกันเอาชนะโรคโควิด -19 ด้วยการปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรคโควิด -19 กันนะคะ ด้วยความปรารถนาดี โรงเรียนบ้านกล้อทอ อำเภออุ้มผาง จังหวัดตาก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขต 2 สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ การจัดการเรียนการสอนระหว่างวันที่ 9 ถึงวันที่ 31 สิงหาคม พุทธศักราช 2564 ระดับชั้นอนุบาล และระดับชั้นประถมศึกษา นักเรียนบ้านกล้อทอ และนักเรียนบ้านนุเซกโล ให้มารับใบงานทุกวันจันทร์ที่ 9 สิงหาคม วันจันทร์ที่ 16 สิงหาคม และวันจันทร์ที่ 23 สิงหาคม เวลา 8:30 น.ถึง 9:30 น.ระดับชั้นอนุบาล 2/1 และป.1 เวลา 9:30 น.ถึง 10:30 น.ระดับชั้นอนุบาล 2/2 และป.2 เวลา 10:30 น.ถึง 11:30 น.ระดับชั้นอนุบาล 2/3 และป.3 เวลา 11:30 น.ถึง 12:30 น.
ระดับชั้นอนุบาล 3/1 และป.4 เวลา 12:30 น.ถึง 13:30 น.ระดับชั้นอนุบาล 3/2 และป.5 เวลา 13:30 น.ถึง 14:30 น.ระดับชั้นอนุบาล 3/3 และป.6 ระดับชั้นอนุบาล สถานที่รับส่งใบงาน อาคารเรียนอนุบาล ระดับชั้นประถมศึกษา สถานที่รับส่งใบงาน อาคารอเนกประสงค์ หรือโดม และทุกจันทร์ที่ 9 สิงหาคม วันจันทร์ที่ 16 สิงหาคม และวันจันทร์ที่ 23 สิงหาคม เวลา 9 นาฬิกา เป็นต้นไป นักเรียนหมู่บ้านบ้านบ่อแร่ สถานที่รับส่งใบงาน บ้านผู้ใหญ่บ้านบ่อแร่ นักเรียนหมู่บ้านบ้านนุกะโทวา สถานที่รับส่งใบงานบ้านผู้ใหญ่บ้านนุกะโทวา นักเรียนหมู่บ้านคอโซทะ สถานที่รับส่งใบงาน ศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาบ้านคอโซทะ และนักเรียนหมู่บ้านมะโอโค สถานที่รับส่งใบงานศาลาชอปอ และทุกวันอังคารที่ 10 สิงหาคม วันอังคารที่ 17 สิงหาคม และวันอังคารที่ 24 สิงหาคม ให้นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 มารับใบงาน เวลา 8:30 น.ถึงเวลา 9:30 น.ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1/1 เวลา 9:30 น.ถึง 10:30 น.ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1/2 เวลา 10:30 น.ถึง 11:30 น.ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2/1 เวลา 11:30 น.ถึง 12:30 น.ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2/2 เวลา 12:30 น.ถึง 13:30 น.ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3/1 เวลา 13:30 น.ถึง 14:30 น.ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3/2 สถานที่รับส่งใบงาน น.อาคารเรียนหลังใหม่ โรงเรียนบ้านกล้อทอ และทุกวันพุธที่ 11 สิงหาคม วันพุธที่ 18 สิงหาคม และวันพุธที่ 25 สิงหาคม ให้นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ถึงระดับชั้นประมัธยมศึกษาปีที่ 6 มารับใบงาน เวลา 8:30 น.ถึง 9:30 น.ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4/1 เวลา 9:30 น.ถึง 10:30 น.ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4/2 เวลา 10:30 น.
ถึง 11:30 น.ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5/1 เวลา 11:30 น.ถึง 12:30 น.ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5/2 เวลา 12:30 น.ถึง 13:30 น.ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5/3 เวลา 13:30 น.ถึง 14:30 น.ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6/1 เวลา 14:30 น.ถึง 15:30 น.ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6/2 เวลา 15:30 น.ถึง 16:30 น.ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6/3 สถานที่รับส่งใบงาน น.อาคารเรียนหลังใหม่ โรงเรียนบ้านกล้อทอ แผนผังสถานที่รับส่งใบงาน ระดับชั้นอนุบาล และระดับชั้นประถมศึกษา แผนผังสถานที่รับส่งใบงาน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 แผนผังสถานที่รับส่งใบงาน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนอาจจะหยุดได้แต่การเรียนรู้หยุดไม่ได้ โรงเรียนบ้านกล้อทอ